คนที่เป็นเจ้าของบริษัทเขาต้องการจัดซื้อที่มีจรรยาบรรณ มีศีลธรรมอยู่ในจิตใจ เพราะมันจะทำให้เขาสบายใจกับการจ้างงานคนนี้เข้าไปทำ เขาจะมั่นใจได้ว่าจะไม่มีการทุจริตในงานเกิดขึ้น เขาก็จะไปบริหารส่วนอื่นและทำให้บริษัทเติบโตได้มากขึ้น เขาจะไม่มีความกังวลใจในเรื่องนี้ เราทำจัดซื้อใช่ปะ เราก็ต้องมีจรรยาบรรณของเราเอง เราก็ต้องมีศีลธรรมแก่ตัวเราเอง จริงๆจรรยาบรรณกับศีลธรรมมันก็ ควรจะต้องมีในทุกๆตำแหน่งงาน ในทุกๆบุคคลเนาะ เพราะมันเป็นการแสดงออกถึงการเคารพตัวเอง แล้วเคารพผู้อื่น เคารพสถานที่ด้วย การมีจรรยาบรรณแล้วก็มีศีลธรรมอยู่ในจิตใจเนี่ย เราไม่เอาของของคนอื่นมาเป็นของเรา ยิ่งงานจัดซื้องานเซลล์เนี่ยล่อแหลมเนาะ บางที offer กันได้ สมัยนี้มันก็คงไม่แรงเท่าไหร่ เพราะมีโซเชียล บางทีเขาก็กลัวโดนอัดคลิปแล้วไปแฉอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องคุยกันไว้ก่อนเนาะ เราไม่เอาของคนอื่นมาเป็นของเรา ไม่ว่าจะเป็นเขาเอาของขวัญอะไรมาให้ก็ตาม ก็ต้องเป็นส่วนกลาง ครูเคยมีทำงานอยู่ที่นะ เซลล์เอาทีวี เอาอะไรมาให้หลายอย่างเลย บางคนครูเห็นรับนะ ไม่ใช่หน้าที่จะซื้อ แต่ก็เป็นที่อื่น ครูก็ไม่อยากพูดว่าเป็นตำแหน่งอะไร แต่ว่าก็ได้พบปะลูกค้านั่นแหละ เขาเอาของอะไรมาให้ลิฟต์กลับบ้านเฉยเลย กับครูนะไม่ได้นะ ครูไม่รับอะไรเข้าของตัวเองนะ ครูเอาไว้ส่วนกลาง ถ้าครูอยากได้ ครูจะบอกกับลูกน้องครู เฮ้ย พี่ขอไดอารี่อันนี้ได้ไหม พี่ขออันนั้นอันนี้ได้ไหม ขอกระเป๋าใบนี้ได้ไหม ก็จะมีพูดกับลูกน้องให้เขาเห็นเลยว่าเนี่ยของที่ได้มาคือตามนี้ แต่ถ้าเป็นพวกทองหรือเป็นพวกเงินเนี่ย ครูไม่รับเลย ครูไว้ส่วนกลาง ของกินก็กระจายกันกินเลย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย แล้วทำอย่างเงี้ยตลอดตลอดทุกครั้ง แล้วมันจะเกิดการไว้วางใจ เขาจะรู้เลยว่าคนเนี้ย ไม่แน่นอน แล้วครูก็ไม่จริงๆนะ ครูไม่ทำให้ตัวเองด่างพร้อย เพราะครูเปรียบเสมือนดาวฤกษ์นะ ไปตรงไหนมันจะส่องสว่างไปหมด แล้วมันจะเห็นหมดเลย ดังนั้นไม่ เรานิยามตัวเองแล้วว่า เราเป็นเหมือนดาวฤกษ์ เราเป็นเหมือนแสงสว่าง เราจะมาทำเรื่องเทาๆอะไรพวกเนี้ยไม่ได้ คือสมัยก่อนอะตอนที่ครูยังไม่ได้ พัฒนาตัวเองมาขนาดนี้ครูเคยรับหวยใต้ดินนะ คุณรู้ปะอยากรวยมาก รับหวยใต้ดิน โอเจ๊งไม่เป็นท่า คือคนนั้นบอกเอาสิรับสิอะไรเงี้ย เอาวะ เฮ้ยงวดแรกงวด2โอเคเว้ย แต่งวด3โอ้โห เจ๊งไม่เป็นท่า ไม่เอาอีกเลย ครูไม่เหมาะอะไรกับที่มันเป็นเทาๆ เพราะใจครูมัน มันไม่แข็งแกร่งพอมันหวั่นไหวไงคือต่างกับที่เราทำมาหากินแบบสุจริตอะมันสบายใจมันมั่นใจอะเอามันก็มีช่วงชีวิตนึงเป็นอย่างนั้นคนเราก็ no one perfect เนาะมันก็มีอะไรที่มันพลาดพลั้งมาไอย้อนกลับมามีจรรยาบรรณและศีลธรรมในจิตใจถ้าเราเป็นคนที่ เกรงกลัวต่อบาปเรารู้ตัวเองว่าเราเป็น พลังงานที่ดีมีสิ่งที่ดีไหลเวียนอยู่ในตัวเราอะคิดเสมอว่ามีสิ่งดีอยู่ในตัวเราสิ่งร้ายๆนั้นมันจะไม่มีเข้ามามันมีสองด้านไงดีกับไม่ดีถ้าเราคิดดีไม่ดีมันก็จะไม่เข้ามาแต่ถ้าเราคิดไม่ดีดีมันก็จะไม่เข้ามามันก็จะเป็นอย่างนั้นครูขอให้คุณ มีจรรยาบรรณกับตัวเองมีศีลธรรมอยู่ในจิตใจรู้ผิดชอบชั่วดีเป็นยังไงเพราะอันนี้มันเป็น สิ่งที่คุณต้องปฏิบัติมันไม่มีใครมาบอกเราต้องรู้ด้วยตัวเองเราเกิดเป็นมนุษย์เนาะแล้วแถมมีศาสนา มีพ่อแม่มีครูบาอาจารย์คอยสอนสั่งดังนั้นเราก็มี ความรู้ตรงนี้มาเราก็รู้ว่าอันไหนมันดีไม่ดีแล้วเรามี GPS บอกด้วยนะใจคุณไงถ้าใจคุณแกว่งแกว่งไม่มั่นใจมันรู้สึกกลัวกังวลว่าอันนั้นไม่ใช่ไม่ถูกทางแต่ถ้าคุณทำแล้วคุณสบายใจโอ้อันนี้ใช่โอ้โล่งโปร่งอันนั้นแหละมาถูกทางก็ดูที่ใจคุณเนาะใจคุณมันหลอกไม่ได้หรอกใจคุณเนี่ยบริสุทธิ์มากมัน ที่สุดของที่สุดแล้วครูขอให้คุณเรียนรู้เนาะแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอขอให้คุณโชคดีมากๆจากใจ Kruthanya ค่ะ